หมดไฟในการใช้ชีวิต แล้วจะทำอย่างไร เคยรู้สึกไหมคะว่า ทุกเช้าที่ตื่นมา มันช่างหนักอึ้ง เหมือนไม่มีแรงผลักดันใดๆในชีวิตอีกแล้ว อะไรที่เคยชอบก็จืดจางไปหมด เหมือนกับว่าไฟในใจดวงเล็กๆของเรามันดับมอดลงไป ความรู้สึกนี้มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกนะคะ คุณรู้ไหมคะว่า ภาวะหมดไฟได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันแปลว่า หัวใจของคุณกำลังขอพักต่างหาก ถ้าอย่างนั้นเราจะค้นหาไม้ขีดไฟเล็กๆ เพื่อจุดประกายไฟดวงนั้นในใจของเราขึ้นมาใหม่ได้อย่างไรบ้าง ยาใจชวนมาสำรวจความรู้สึกนี้กันอย่างอ่อนโยนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้า Podcast ยาธรรมใจนะคะ ยาธรรมใจอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนคุณเสมอ วันนี้อยากชวนทุกคนมานั่งลงข้างๆยาใจ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ เราจะมาพูดถึงความรู้สึกหนึ่งที่เจ็บปวดและโดดเดี่ยวที่สุด นั่นคือภาวะหมดไฟในการใช้ชีวิต หรือที่เรียกกันว่า เบิร์นเอาท์ ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือความขี้เกียจหรือความอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะ ความรู้สึกหมดไฟมันเหมือนกับเรากำลังยืนอยู่หน้าตู้เย็นที่เปิดค้างไว้ค่ะ ตู้เย็นยังคงทำงาน แต่พลังงานความเย็นหรือพลังงานชีวิตของเรามันรั่วไหลออกไปตลอดเวลา เรายังคงทำกิจกรรมเดิมๆ ตื่นเช้า ทำงาน กินข้าว แต่ความกระตือรือร้น ความตื่นเต้น หรือแม้แต่ความหมาย มันหายไปหมดเลย คุณอาจจะตื่นเช้าได้ตามปกติ แต่ในใจมันเหมือนมีหมอกหนาๆปกคลุมอยู่ มองอะไรก็ดูไม่ชัดเจน ไม่มีความสุขที่แท้จริง นี่คือสัญญาณสำคัญที่ร่างกายกำลังตะโกนบอกเราว่า ฉันไม่ไหวแล้วนะ ได้โปรดหยุดได้แล้ว ลองสังเกตอาการเหล่านี้ในตัวเองดูนะคะ ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ที่นอนเท่าไหร่ก็ไม่หาย ไม่ได้อยากทำอะไรเป็นพิเศษ แม้กระทั่งเรื่องที่เคยชอบ เหมือนแบกอะไรที่มองไม่เห็นไว้บนบ่าตลอดเวลา การแยกตัวออกจากสิ่งรอบข้าง รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหุ่นยนต์ที่แค่ทำตามหน้าที่ ไม่ได้รู้สึกผูกพันทางอารมณ์กับใคร รู้สึกห่างไกลจากความสัมพันธ์ที่เคยใกล้ชิด การมองเห็นแต่ด้านลบ มองเห็นแต่ข้อบกพร่องของตัวเอง มองว่าทุกอย่างมันไร้ความหมายไปหมด แม้จะมีความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่รู้สึกยินดีกับมันเลย ยาใจอยากจะบอกว่าไม่เป็นไรเลยนะคะ การที่คุณรู้สึกแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดี หรือชีวิตคุณแย่กว่าคนอื่น แต่มันแปลว่าคุณได้ใช้พลังงานสำรองของตัวเองไปจนหมดแล้ว เหมือนรถยนต์ที่น้ำมันหมดเกลี้ยง ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องจอดพัก และเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเองใหม่ค่ะ ซึ่งเชื้อเพลิงที่ว่านี้ไม่ใช่แค่การนอนหลับ แต่คือการเติมความหมายและความอ่อนโยนให้กับหัวใจที่อ่อนล้าของเรานี่ล่ะค่ะ ยาใจจะพาคุณไปทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงของการหมดไฟ และให้แนวทางปฏิบัติที่เรียบง่ายแต่ตรงพลัง เพื่อที่คุณจะได้จุดประกายไฟในใจดวงนั้นขึ้นมาใหม่ อย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอให้คุณอนุญาตให้เสียงของยาใจ เป็นเหมือนผ้าห่มนุ่มๆ ที่ห่อหุ้มคุณไว้ในช่วงเวลานี้นะคะ เราจะค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆด้วยกันค่ะ แก่นของภาวะหมดไฟนั้น มักจะมาจากสมการที่ไม่สมดุลอย่างหนึ่งค่ะ นั่นคือการเราให้พลังงานของเราออกไป มากกว่าที่เรารับพลังงานเข้ามาเติมเต็ม ลองนึกภาพตามยาใจนะคะ หัวใจของเราก็เหมือนบ่อน้ำเล็กๆค่ะ เราตักน้ำจากบ่อไปรดน้ำต้นไม้ ไปทำอาหาร ไปให้ความชุ่มชื้นกับคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา เราให้ความช่วยเหลือ ให้ความเข้าใจ ให้เวลากับทุกคน แต่เราลืมที่จะรอให้น้ำฝนแห่งความเมตตาจากฟ้า หรือน้ำซึมซับจากพื้นดินแห่งความสงบ กลับมาเติมเต็มบ่อของเราเลย พอเราให้ไปเรื่อยๆ บ่อน้ำก็แห้งขอด ไม่เหลืออะไรให้ตักอีกต่อไป และนี่แหละค่ะ คือความรู้สึกหมดไฟ ไม่ใช่เพราะเราไม่พยายาม แต่เพราะเราละเลยการเติมเต็มตัวเองอย่างต่อเนื่อง ลองดูเรื่องราวของคุณเอนะคะ คุณเอเป็นคนที่รับผิดชอบสูงมาก เธอทำงานล่วงเวลาเสมอ เพราะรู้สึกว่าเธอขาดไม่ได้ เธอดูแลความรู้สึกของคนในครอบครัวอย่างดีเยี่ยม รับฟังปัญหาของเพื่อนๆทุกคน เธอเป็นเหมือนเสาหลักแห่งความคาดหวังของคนรอบข้างเลยค่ะ เธอกลัวการถูกตัดสินว่าไม่ดีพอ จึงพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบอยู่เสมอ คุณเอเชื่อว่า คุณค่าของเธอขึ้นอยู่กับการที่เธอสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้มากแค่ไหน เธอเชื่อว่าการปฏิเสธคือความเห็นแก่ตัว เธอจึงเก็บความต้องการของตัวเองไว้ใต้พรมเสมอ เธอให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้อื่น ก่อนความต้องการของตัวเองเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าฉันทำเพื่ออะไรอยู่กันแน่ เธอไม่เหลือพลังงานแม้แต่จะลุกขึ้นจากเตียง บ่อน้ำใจของเธอแห้งสนิทแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อที่ผิดๆว่า การพักผ่อนคือความผิด หรือการรับตัวเองคือความเห็นแก่ตัว เราถูกปลูกฝังมาให้เป็นผู้ให้ที่ดี แต่เราไม่เคยถูกสอนให้เป็นผู้รับที่ดีเลยค่ะ ยาใจอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะคะว่า การหมดไฟนั้นเป็นสัญญาณเตือนที่อ่อนโยนแต่จริงจังที่สุดจากร่างกายและจิตใจของเราค่ะ มันกำลังบอกว่า ได้โปรดหยุดให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ และกลับมารักษาตัวเองได้แล้วนะ การเริ่มต้นใหม่จึงไม่ใช่การหาแรงจูงใจใหม่ๆ แต่มันคือการอนุญาตให้ตัวเองหยุด หยุดแบก หยุดวิ่ง และหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วมาสร้างสมดุลให้กับบ่อในใจของเราใหม่ค่ะ เหมือนการกลับมาดูแลสวนในใจของตัวเองให้เขียวชอุ่มอีกครั้ง เมื่อเรารู้แล้วว่าต้นตอคือการเสียสมดุล การปฏิบัติเพื่อจุดประกายไฟใหม่ จึงต้องเป็นการสร้างสมดุลแห่งการเติมเต็มค่ะ ยาใจมีแนวทางปฏิบัติ สาม ขั้นตอนที่อ่อนโยนมาฝากนะคะ ขอให้คุณทำอย่างเบามือและใจดีกับตัวเองค่ะ เข้าท้าย หนึ่ง การทำ Inventory of Energy สำรวจบัญชีพลังงานอย่างซื่อสัตย์ ถ้าเราจะเติมน้ำมันรถ เราต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะ ว่าน้ำมันหมดหรือเปลือย การสำรวจบัญชีพลังงานก็เช่นกันค่ะ ให้ลอง list สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งวัน แล้วแยกเป็นสองคอลัมน์อย่างซื่อสัตย์ หนึ่ง. สิ่งที่ดูดพลังงาน Energy Drainers เช่น การตอบอีเมลที่น่าเบื่อ การทะเลาะกับใครบางคน การเล่นโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมาย การคิดถึงแต่ความผิดพลาดในอดีต การพยายามทำให้ทุกคนพอใจ สอง. สิ่งที่เติมพลังงาน Energy Fillers เช่น การจิบกาแฟอุ่นๆ อย่างมีสติ การได้อยู่คนเดียวเงียบๆ สิบห้า นาที การได้มองต้นไม้สีเขียว การได้อ่านหนังสือที่ชอบโดยไม่รู้สึกผิด การได้ยืดเส้นยืดสายเบาๆ เมื่อคุณเห็นภาพชัดเจนแล้ว ให้คุณลด Energy Drainers ลง หนึ่ง อย่าง และเพิ่ม Energy Fillers เข้าไป หนึ่ง อย่างในแต่ละวันค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตนะคะ แค่เริ่มจากจุดเล็กๆนี้ เหมือนการหย่อนหยดน้ำทีละหยดลงในบ่อที่แห้งขอด ให้ใจได้ชุ่มชื้นขึ้นมาอีกครั้ง ห้า ท้าย สอง. ศิลปะแห่งการทำน้อยลงแต่รู้สึกมากขึ้น slow living ด้วยการเป็นนักสังเกตการณ์ ภาวะหมดไฟเกิดจากการที่เราพยายามทำทุกอย่างอย่างรีบร้อน เพื่อให้รู้สึกว่ามีคุณค่า แต่จริงๆ แล้วการใช้ชีวิตที่เร่งรีบนั้นทำให้เราพลาดโอกาสที่จะรู้สึกถึงความหมายในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปหมดเลยค่ะ หนึ่ง. ฝึกการกินอย่างมีสติ mindful eating ลองกินอาหารมื้อต่อไปแบบช้าๆ สัมผัสรสชาติ กลิ่น ความรู้สึก โดยไม่เล่นโทรศัพท์ เมื่อคุณลิ้มรสชาติของตอนนี้ ความคิดฟุ้งซ่านจะลดลง และคุณจะรู้สึกอิ่มเอมทั้งกายและใจมากขึ้นค่ะ นี่คือการกลับมารับรู้ความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สอง. กำหนดเขตปลอดภาระ Zone of No Burden กำหนดเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ที่คุณจะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ไม่มีเป้าหมาย เช่น นั่งมองท้องฟ้า วาดรูปเล่นแบบไม่คาดหวังความสวยงาม หรือแค่เดินไปรอบๆบ้านแบบไม่มีจุดหมาย นี่คือการอนุญาตให้ใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ ให้เราเป็นเหมือนนักสังเกตการณ์ชีวิต ไม่ใช่ผู้ลงมือทำที่แบกทุกอย่าง การทำน้อยลงอย่างตั้งใจ จะช่วยให้คุณเริ่มเห็นคุณค่าของวินาทีที่เรียบง่าย และนั่นแหละค่ะ คือเชื้อเพลิงที่เติมเต็มใจเราได้อย่างแท้จริง ห้าท้าย สาม การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ พอดีก็ดีพอแล้ว ความเชื่อที่ว่า ฉันต้องดีกว่านี้ หรือฉันต้องทำได้มากกว่านี้ คือสาเหตุหลักที่ทำให้ไฟเราหมดค่ะ เพราะมันทำให้เราวิ่งไปสู่เส้นชัยที่ไม่เคยมีอยู่จริง ให้ลองลดมาตรฐานลงมาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ต้องพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้พื้นที่กับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบ้าง การทำดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นผลงานที่ดีมากๆแล้วนะคะ และที่สำคัญคือ คุณจะเหลือพลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไว้ดูแลตัวเองค่ะ การยอมรับว่าเราไม่สามารถเป็นทุกอย่างให้ทุกคนได้ อนุญาตให้ตัวเองปฏิเสธงานที่ไม่ไหว หรือปฏิเสธคำขอร้องที่เกินกำลัง การปฏิเสธอย่างอ่อนโยน คือการรักตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ลองฝึกพูดว่า ขอบคุณนะคะ แต่ฉันขอพักก่อนนะ ดูนะคะ สามแนวทางนี้คือการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกสู่ภายในค่ะ เปลี่ยนจากการวิ่งตามความสำเร็จภายนอก มาสู่การให้ความสำคัญกับความสุขสงบภายในของตัวเองค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองกับใครแล้วนะคะ อยากให้คุณลองนึกภาพตามยาใจเป็นภาพสุดท้ายนะคะ คุณกำลังยืนอยู่ในความมืด คุณรู้สึกหนาวเหน็บและโดดเดี่ยว คุณพยายามมองหาใครสักคนที่จะมาจุดไฟให้คุณ การตื่นรู้ในเรื่องภาวะหมดไฟไม่ใช่การมองหาคนอื่นให้มาจุดไฟให้เราค่ะ แต่คือการตระหนักว่าไม้ขีดไฟและเชื้อเพลิงนั้นอยู่ในมือของเรามาโดยตลอดแล้ว เราแค่ลืมหยิบมันขึ้นมาใช้ เราแค่ลืมไปว่าเราก็เป็นแหล่งพลังงานของเราเองได้ ไฟในใจที่มอดไปนั้นไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันแค่ถูกปกคลุมด้วยขี้เถ้าแห่งความเหนื่อยล้า และฝุ่นของความคาดหวังที่หนักอึ้งต่างหาก สิ่งที่คุณต้องทำคือการค่อยๆปัดป่ายขี้เถ้าเหล่านั้นออกอย่างอ่อนโยน ให้แสงเล็กๆนั้นได้โผล่ออกมา การเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องยิ่งใหญ่เลยค่ะ แค่การหายใจเข้าอย่างช้าๆและรู้ตัว คือการจุดประกายครั้งแรก แค่การดื่มน้ำหนึ่งแก้วอย่างมีสติ คือการหยอดน้ำมันหล่อเลี้ยง และแค่การให้กำลังใจตัวเองเบาๆว่า ฉันทำได้ดีแล้วนะ คือเชื้อเพลิงชั้นดีค่ะ ขอให้คุณกลับไปดูแลบ่อน้ำในหัวใจตัวเองให้ดีนะคะ อนุญาตให้ตัวเองได้พัก อนุญาตให้ตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ และอนุญาตให้ความสุขเรียบง่ายได้กลับมาอีกครั้งค่ะ เพราะคุณคู่ควรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและความเบาสบายค่ะ จำไว้นะคะ การหมดไฟเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ไม่ใช่คำนิยามของตัวคุณ คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความเมตตาต่อตัวเองนี่แหละค่ะ ไฟดวงนั้นพร้อมที่จะสว่างอีกครั้งเสมอ เพียงแค่คุณให้โอกาสมันเท่านั้นเอง ก่อนจากกันในวันนี้ ยาใจขอส่งความรัก ความเข้าใจ และความปรารถนาดีไปให้ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่อนุญาตให้ตัวเองได้พัก และได้ฟังสิ่งนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องยาธรรมใจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาใจ ได้สร้างสรรค์ยาใจดีๆ มามอบให้กับทุกคนอีกค่ะ และถ้าคุณคิดว่าตอนนี้มีประโยชน์กับใคร อย่าลืมส่งต่อความอบอุ่นนี้ไปให้เขาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณใจดีกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ